สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เนาะ วันนี้หยิบน้องยูรินะจ๊ะ หลังๆไม่ได้เล่นยูรินานมากแล้วอะวันนี้ก็เลยหยิบยูริ เพราะว่าคิดถึงยูริ ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ย ยูริจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่า ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่น Home Sweet Home เท่าไหร่ อยากจะพักก่อน อยากให้ Open Beta 2 ไวๆ เราจะได้กลับมาเล่นต่อ นาเป้เขาบอกว่า got key item แสดงว่าเขาจะมาหาของแน่เลยใช่ไหม อันนี้เดาเอานะ ฮาร์ตี้ด้วยเนาะ พี่นางฮาร์ดค่ะ มีดูด stamina น่ะ มาไหมวะ รีบเสร็จพิธีดีกว่า มาเอาตะปูตรงนี้จ้า ไม่รู้ว่าผีไล่ใครอยู่นะ ทำไมมันดูเงียบๆจังเลยเนาะ ข้างบนน่าจะมีพิธีอยู่นะ อยู่ข้างล่าง อึ๊บ อยู่ดีเจ็บแล้วหนึ่ง ได้ยินเสียงคนสวด หาของให้เพื่อนก่อน โยนลงไป อ๋อนางได้ยาแล้วล่ะ เราไม่ต้องห่วงแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ปักพิธีแล้วก็สวด แต่ก่อนอื่นขอหาของก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีของเล่นเล่นลำบากอีก ไปสวดกับยูริดีกว่า ผีมีดูดทำให้เพื่อนจุกได้ไม่นาน ยูริตายแน่ เนี่ย ว้าย
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
ขอตั้งหลักก่อน ฉันลากผีใส่เพื่อน ผีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราสวดช่วยติมก่อน ติมขาทำไมเธอเสียงหล่อจังเลย มีคนเจอยาแล้ว
พุทธยมพาธนา
เอ้าอีนี่อยากจะไปก็ไปงง น้ำมนต์ดีกว่า
มานี่เลย ไม่ต้องเล่น โอ้โห แบม
ตรงนี้ทางตันนะเนี่ย ชิปค้างมันชอบเนี่ยมันชอบอันเนี้ย มันชอบเวลาฉันกดชิปวิ่งแล้วมันชอบวิ่งไม่หยุด เหลือแค่จุดนะเดี๋ยวเรา ผีมาถูกด้วย เดี๋ยวเราเช็คพิธีตรงนี้ก่อน โอ้ยรับแล้ว บอกว่าคงยูริคงไม่โดนซ้ำศพตายนะ เสียงใครทุบอะไรวะ ยูริเธออย่าตายนะ ฉันกำลังสวดอยู่ ติมไปรับ damage แทน ping นะเนี่ย ฉันกด skill check อุ้ยผีไล่ฉัน มันหายไป พิธีตรงนั้นเหลือแค่จุดอย่างเดียว ใครจะกล้าไปจุดวะ นี่ไง หายาดีกว่า ติดติดติด
โอ้โห ไม่เจ็บตกมั้ง
เออ พากันหาของสู้ผีแล้วตอนเนี้ย เราไม่มีของสู้ผี โอ้ยตรงนี้ โอ้ย น้ำมนต์แล้วกัน โอ้ยใครออกวะน่ะ ไม่อยู่แล้วประตูอยู่ไหนวะเนี่ย18 เมตรข้างบน ฉันโดนอีกทีเดียวคือตาย ต้องออกแล้วล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เติมยาดีกว่า ฉันไม่ให้เธอนะเพราะเลือดฉันโลมาก ไม่มีใครเปิดประตูให้นะเป้แน่เลย ตายไหมน่ะ ขอบ ตายว่ะ ประตูตรงนี้มันไม่เกิดเหรอ อย่าอา ไม่โดน ประตูอยู่ไหนวะเอาประตูก่อน ประคำก็ไม่มี เนี่ยข้างล่างไม่มีประตูเลยเหรอ ชิบหายแล้วเหลือฉันคนเดียว อ๋อเหลืออีติม เอ้ยนี่ไงประคำหนึ่ง ประคำสอง ติม หายไปไหนวะ หนึ่งหมัดยั่วๆ
ตี อุปกรณ์
อ้าย เฮ้ย รอดก็ดีใจแล้ว ยูริก็ยังฝีมือไม่ตกนะ ฝีมือไม่ตกในการสวดน่ะ บอกเลย เรื่องสวดต้องไว้ใจยูริ ทุกตัวละครเลยค่ะ ต้องไปสวด เออ